ในโลกที่หมุนเร็วด้วยเทคโนโลยีและวัฒนธรรมตะวันตก ขนมไทยยังคงยืนหยัดส่งต่อความหวาน ความประณีต และภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น ขนมไทยไม่ได้เป็นเพียงของหวาน แต่มันคือสัญลักษณ์ของพิธีกรรม ความเชื่อ และความผูกพันทางวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นในงานบุญหรือพิธีมงคล ขนมไทยมักแฝงไปด้วยความหมายต่างๆเอาไว้ หัวใจของขนมไทยคือความพิถีพิถัน ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบจากธรรมชาติ เช่น มะพร้าวสด น้ำตาลโตนด แป้งข้าวเจ้า ไปจนถึงการปรุงแต่งสีจากดอกไม้ ใบเตย หรือครามธรรมชาติ ซึ่งทุกขั้นตอนคือศิลปะที่ต้องอาศัยความอดทน และความรักในงานฝีมือ จากภาคเหนือจรดใต้ ขนมไทยมีความหลากหลาย ทั้งรูปทรง สีสัน และรสชาติ ทั้งขนมชั้นที่มีความเป็นชั้นๆซ้อนกัน สีสันสวยงาม มีกลิ่นหอมจากใบเตย เนื้อสัมผัสเหนียวนุ่ม หวานพอดี นิยมทำเป็นเก้าชั้น เพื่อสื่อถึงความเจริญก้าวหน้าในชีวิต และหน้าที่แบบไม่หยุดยั้ง ทองหยอด คือขนมไทยที่ทำจากไข่แดงผสมแป้ง แล้วหยอดลงในน้ำเชื่อมร้อนๆ เมื่อสุกจะมีลักษณะเป็นก้อน กลมรี หรือหยดน้ำ สีเหลืองทองเป็นมันเงา รสชาติหวานนุ่มละมุน เหมือนการเริ่มต้นสิ่งใดก็จะมีโชค มีเงินทองไหลมาเทมา เหมือนกับการหยอดลงไปแล้วเกิดผลอย่างดี อย่างต่อเนื่อง เม็ดขนุน เป็นขนมไทยมงคลที่ทำจากถั่วเขียวกวน ปั้นเป็นรูปวงรีคล้ายเม็ดขนุน แล้วชุบลงในไข่แดง และต้มในน้ำเชื่อม เนื้อสัมผัสเนียนนุ่ม รสหวานหอม สีเหลืองทองอร่าม เงางาม สื่อถึงความมั่งคั่ง และการมีผู้คนคอยหนุนหลัง เกื้อหนุนชีวิตการงานการเงิน ให้เจริญรุ่งเรือง ลูกชุบ เป็นหนึ่งในขนมไทยที่ทั้งสวยงาม และประณีตมากที่สุดชนิดหนึ่ง ที่บรรจงปั้นด้วยมือ สะท้อนความประณีตละเมียดละไม สีสันสดใส เหมือนของจริง ถั่วเขียวกวน เคลือบวุ้นบางๆ เงางาม กลิ่นหอม รสหวานละมุน เนื้อนุ่ม ขนาดพอดีคำ นอกจากจะหวานอร่อยแล้ว ยังมีความประณีตสวยงาม เสมือนงานศิลปะที่กินได้ ขนมลืมกลืน เป็นขนมไทยโบราณที่มีลักษณะเนื้อนุ่ม ลื่น เย็น และละลายในปาก รสหวานหอมกำลังดี หยอดเป็นถ้วยเล็กๆ สีสันสดใส มีรสสัมผัสของขนมที่นุ่ม ลื่น หวานหอมละมุน ขนมถ้วย หรือที่หลายคนเรียกว่า ขนมถ้วยตะไล เป็นขนมหวานไทยพื้นบ้านที่คนไทยรู้จักกันดี มีลักษณะเป็นถ้วยเล็กๆ สองชั้น ใส่ในถ้วยตะไล เซรามิกขาวฟ้าเล็กๆ อาจดูเรียบง่าย แต่แฝงด้วยเสน่ห์ของความกลมกล่อมแบบไทยๆ เสน่ห์จันทร์เป็นขนมไทยโบราณที่จัดอยู่ในชุดขนมมงคล นิยมใช้ในงานหมั้นหรืองานมงคลสมรส เพราะชื่อของมันมีความหมายถึงเสน่ห์ที่ตรึงใจดั่งพระจันทร์ เปรียบเสมือนการอวยพรให้คู่บ่าวสาวมีเสน่ห์ เป็นที่รักของกันและกัน ด้วยรูปร่างกลมดั่งพระจันทร์วันเพ็ญ และสีทองสดใส เหมือนผลจันทร์สุก ขนมนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์ มีเสน่ห์ และงดงามในทุกยุคทุกสมัย และยังมีดาราทอง คือหนึ่งในขนมที่สะท้อนความงดงาม ความประณีต และความเชื่ออันลึกซึ้งได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขนมที่มีรูปร่างดั่งดวงดาว และสีทองเปล่งประกายเสมือนดาวบนฟากฟ้ายามค่ำคืน รวมถึงทองเอก หนึ่งในขนมไทยมงคลที่มีความวิจิตรงดงาม และมีความหมายอันลึกซึ้ง สื่อถึงความเป็นหนึ่ง ความเอกอุ ความสำเร็จสูงสุด และยังมีวุ้นดอกไม้ ขนมหวานไทยร่วมสมัยที่ผสมผสานความอร่อยเข้ากับศิลปะได้อย่างน่าทึ่ง มีลักษณะโปร่งใส และมีลวดลายดอกไม้สีสันสดใสอยู่ภายใน คล้ายภาพวาดสามมิติ มีความสวยงามระดับงานศิลป์ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละชิ้น รสชาติหวานหอม สดชื่น นอกจากนี้ยังมีขนมไทยหลากหลายชนิดที่นำผลไม้มาเป็นส่วนประกอบสำคัญ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาและความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินไทย ดินแดนแห่งผลไม้เมืองร้อนที่หลากหลายและเปี่ยมไปด้วยรสชาติ ข้าวเหนียวมะม่วง เป็นขนมหวานไทยที่ได้รับความนิยมอย่างสูงทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีส่วนประกอบหลักคือข้าวเหนียวมูนรสหวานมัน เสิร์ฟคู่กับมะม่วงสุกหอมหวาน และราดด้วยน้ำกะทิเค็มมัน โรยหน้าด้วยถั่วทองทอด เพิ่มรสสัมผัส นิยมทานมากในฤดูร้อน ซึ่งเป็นฤดูของมะม่วงน้ำดอกไม้ ในยุคที่ขนมจากทั่วโลกเข้ามาแทนที่ ผู้คนจำนวนไม่น้อยเริ่มหันกลับหาขนมไทย ไม่เพียงแต่เพื่ออนุรักษ์ แต่เพื่อสร้างสรรค์ต่อยอดให้เข้ากับยุคสมัย เพราะขนมไทยไม่ใช่แค่ของหวาน แต่คือรากเหง้าแห่งอัตลักษณ์ แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงเพียงใด ขนมไทยก็ยังคงรสหวานที่ไม่เคยจางหาย รสชาติที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง เหมือนความทรงจำของบ้าน ที่เราทุกคนยังโหยหาอยู่ทุกวัน